หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ค่อยๆเงยหน้าขึ้นนะคะ ท่าแอนลำตัวค่ะ ให้ทุกคนก้าวเท้าเข้ามาหนึ่งก้าวนะคะ มือจับพนักเก้าอี้ไว้นะคะ และยืดตัวขึ้นค่ะ เอนตัวมาด้านหน้าเยอะๆนะคะ และปล่อยหัวไปทางด้านหลังค่ะ นับยี่สิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ค่อยๆคืนตัวนะคะ ท่าที่สี่ค่ะ เป็นท่านั่งไขว่ห้างชายเช่นเดียวกับท่าแรกเลยนะคะ กลับไปนั่งที่เก้าอี้เหมือนเดิมค่ะ ยกขาซ้ายขึ้นนะคะ ทุกคนยืดตัวขึ้น ฉันสวย ฉันจะไปหาเธอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เปลี่ยนข้างนะคะ ทุกคนยืดตัวขึ้น ฉันสวย ฉันจะไปหาเธอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ลดโลกเพิ่มสุขกับเก้าอี้ขยี้พุง
กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี